อาห้อย อาห้อย อาห้อย
เสียงอะไรวะ เสียงนกเหรอ ไม่น่าใช่ โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเนี่ยเดินทางไปพร้อมๆกับผม เพราะว่าผมกำลังเดินทางไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นครั้งแรกในชีวิตครับ และแน่นอนครับการเดินทางของเรานั้นก็จะต้องเริ่มที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็สิ่งที่จะลืมไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการถ่ายรูปนั่นเอง โอ้โห สุดๆมาโอ้โห มีคนรำวงส่งกูแล้วหนึ่ง เราก็จะเริ่มเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปยังสนามบินนาริตะเพื่อทำการเปลี่ยนเครื่องไปยังประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยสายการบิน ANA หรือ All Nippon Airways นะครับ และเมื่อมาถึงสนามบินนาริตะแล้วครับ ทางเดินไม่รู้จะยาวไปไหน เสมือนว่าเราพกสเก็ตบอร์ดมาด้วยเลยเนี่ย จะยาวไปไหน ยาวอีก ยาวเข้าไป ไปให้สุดไป นี่แหละครับ อันนี้จะเป็นสภาพ ในเวลาปกติของสนามบินนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมเดินทางเนี่ย เป็นการเดินทางในช่วงสภาวะปกตินะครับ ครับ หลังจากที่เราต้องออกจากสนามบินนาริตะ และไปยังสนามบินในประเทศอเมริกา โดยไปยังสนามบินชิคาโกนั่นเอง สนามบินชิคาโกนะครับ ก็ คนค่อนข้างจะไม่ค่อยพลุกพล่านคนน้อยนะครับ แต่ว่าสนามบินนั้นค่อนข้างที่จะ โล่งแล้วก็สวยเลยครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คนก็น่ารักดี นี่ครับก็จะเป็นภาพที่ถ่าย นี่ในแบบซัดๆ และก็มาเดินทางต่อด้วยสายการบินในประเทศครับ จากชิคาโกมายังพิตส์เบิร์กนะครับ แหมบินเป็นนกเลยกู ติดปีกนี่ใช่เลยเนี่ย ไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงดิ และแล้วเราก็มาถึงแล้ว การเดินทางที่แสนยาวนาน เฮ้ย นั่นมันหิมะเฮ้ย หิเมะ เฮ้ย หิมะ เฮ้ย ถูกแล้ว เล่นเอง ตบเอง ถ้าเป็นหิมะเนี่ยมันจะไม่ขาวแบบนี้นะฮะ แหมยังมาทั้งเรื่องอีก และนี่ก็เป็นการเห็นหิมะครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ตื่นเต้นมากกับอเมริกา
ครับอันนี้ก็ อยู่ที่บ้านพักของเรา อันนี้คือชมหน้าบ้านพักของเราแล้วก็ นี่นะครับ ขาวไปด้วยหิมะหมดเลย และตอนนี้คือฝนตกด้วย อุณหภูมิประมาณ-2 องศา แถมตอนนี้มีฝน ลองกลับหน้าได้ไหม ไม่ได้ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คือน้ำแข็ง หน้าจอเปียกหมดแล้ว สลับหน้าจอมาด้านหน้าไม่ได้นะครับไม่เป็นไร โอเคแค่นี้ก่อน เป็นมือแล้ว
และแล้วเราก็ได้เดินทางสำรวจบริเวณรอบๆที่พักเรานะครับ ว่า รอบๆเราเนี่ยมีอะไรบ้าง ตอนนี้สภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะมีถนนที่ปกคลุมไปด้วย หิมะนะครับ ครับเร็ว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 รถชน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 เร็ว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 โอ้โหระวังพะเลิดระวังพะเลิด พะเลิดคือภาษาเหนือที่แปลว่าลื่นนะ โอเคเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ในช่วงนี้ปกติเนี่ยคนก็ไม่ค่อยออกมาหรอกเพราะว่า น่าจะ ออกกำลังกายกันใน เคหสถานกันมากกว่าถ้าไม่มีใครที่จะมาเดินแบบนี้หรอกจริงๆ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนบ้านนอกอะเนาะ เราเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆเราก็ เดินชมเดินดูอย่างนี้ดีกว่า ข้างหน้าก็จะเป็นโบสถ์นะครับคล้ายโบสถ์แต่ว่า ผมเดินไปดูแล้วเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเหมือนโบสถ์เงียบๆหรือผมไม่รู้ว่า ลักษณะการทำงานหรืออะไรของโบสถ์เนี่ยเขาต้องทำกันยังไงเข้าเป็นเวลาหรือเปล่าอะไร ผมก็ไม่รู้ไง ผมเป็นคนพุทธไงแต่ก็ได้แต่ชื่นชมว่าโอเคสวยงามอะไรอย่างเงี้ย ก็ ประมาณนั้นแหละฮะเราก็เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ อากาศ ก็ดีนะถามว่าก็ดีนะเพราะว่าอากาศเย็นก็จริงแต่ว่าเราเดินไปด้วยคือภายในตัวเรามันก็จะอุ่นๆไงมันก็จะพอดีอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนอารมณ์ชิลๆเดินไปเรื่อยๆฮะแต่ว่า เนื่องจากสถานที่ที่เราอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในเมืองซะทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย เดินไปก็ยังจะไม่ค่อยเห็นแบบพวก shopping mall หรือ อะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเชิงพาณิชย์ค้าขายอะไรทำนองนั้น เดี๋ยวก็จะมีวันอื่นที่จะพาไปดูอยู่เหมือนกันแต่วันนี้ ก็เอาเดินที่ข้างๆบ้านข้างๆที่พักง่ายๆไปก่อนนะครับ
People สวัสดีครับตอนนี้หน้า Costco Wholesale นะฮะตอนนี้หิมะตกที่หน้าห้างคล้ายๆแมคโครบ้านเรานั่นเองนะ จะเห็นว่า ตกหนักมาก มีรถขนหิน ด้านหน้านะฮะตอนนี้ มือเย็นมาก เรากำลังจะทนไม่ได้นะเพราะว่า หิมะมันแรงจริง
แซะกันเข้าไปครับ
หิมะตกครับ แล้วก็
ขับรถไม่ได้
เราก็ต้องแซกต่อไป
หิมะตกอีกอ่ะ
ไหนใครบอกว่าหิมะไม่ตกวันนี้
การเดินทางครั้งนี้ ถึงแม้ว่าพวกเรานั้นจะใช้ระยะเวลาในการเดินทางมากกว่า 24 ชั่วโมง จากประเทศไทยมาประเทศญี่ปุ่น จากประเทศญี่ปุ่นไปที่เมืองชิคาโก และจากชิคาโกก็ถึงได้มาที่เมืองพิตสเบิร์กแห่งนี้ จริงๆ จะถือว่าเป็นความยากลำบากครั้งหนึ่งในชีวิตก็ว่าได้นะครับ แต่ว่ามันก็คุ้มค่ามาก เพราะว่าผมนั้นได้เห็นหิมะ แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิต และเหนือสิ่งอื่นใดนั้น ผมมองว่า มันมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างมากมายเลยครับ ไม่ว่าผมจะเดินไปทางซ้าย หรือมองไปทางขวา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนแต่แตกต่างจากที่ผมเคยเห็นมาจนตั้งแต่ผมเกิดมาจนบัดนี้ สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณตัวผมเองที่พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ และแน่นอนว่าใน EP ถัดไปเราจะมีให้ดูอีกเยอะ
บายบาย